Happened?
Genius <laughs> โยโย่ again เออ <laughs> Don't like
Why you don't like?
เป็นเป็น play with สีฝุ่นไง
But it was playing with you, Lucky.
<laughs> You see his eye? He's super jealous. ตื้อดือดือดือ มึงทำไม เขาจะเล่นกับสีฝุ่นบ้างไม่ได้ไง ทำไม มึงทำไม มึงทำไม
Really?
โคตรขี้อิจฉาไอ้กี้ ดื้อ ดื้อนะ ดื้อนะ ดื้อไม่มีใครรักนะ ฮะ อีดื้อ <laughs>